อันดับแรกนะครับล็อกอิน Facebook นะครับในโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี นะครับมาที่ Messenger นะครับ แล้วเราก็ไปที่ลิงก์นะครับที่ได้รับนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะขึ้นแบบนี้นะครับให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดต่อไปนะครับ พอเราดาวน์โหลดนะครับรอจนกว่าตรงนี้จะดาวน์โหลดเสร็จนะครับ หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็หา ยู เอส บี นะครับมาเสียบนะครับเป็น ยู เอส บี เปล่าก็ได้หรือว่าเป็น ยู เอส บี ที่เราเอาไว้ดาวน์โหลดเพลงหรือว่าใส่เพลงนะครับไฟล์งานอะไรก็ได้นะครับมาเสียบเข้าไปที่โน้ตบุ๊กเราหรือ พี ซี ของเรานะครับ เราก็ไปที่ พี ซี นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะเจอไฟล์ เอ พี เค ที่เราดาวน์โหลดนะครับให้เรา ทำการ Copy นะครับโดยการคลิกขวาแล้วก็กดคัดลอกนะครับ มาที่ ยู เอส บี ของเรานะครับอันนี้ไม่มีไฟล์นะครับอ่าเรา กดวางเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับเราก็จะได้ไฟล์ เอ พี เค ใส่ ยู เอส บี เรามาแล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เราถอด ยู เอส บี เราออก นะครับแบบนี้ แล้วเราก็จะไปที่ จอ Android เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ ยู เอส บี ที่เรา ดาวน์โหลดไฟล์มาเรียบร้อยนะครับใส่เข้าไป ในช่องของรถเรานะครับเรามาที่ตัวจัดการไฟล์นะครับ มาที่ ยู เอส บี นะครับ อันนี้ก็จะมาโชว์ว่าเป็น Look ที วี ของเราที่เราดาวน์โหลดไฟล์ เอ พี เค มาเรียบร้อยนะครับทำการติดตั้งนะครับโดยการแตะไป นะครับแล้วก็ติดตั้ง หลังจากนั้นรอนะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเราทำการเปิดครับ พอเราเปิดเสร็จปั๊บ กดข้ามนะครับทั้งหมดแล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดยอมรับนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูในส่วนของทีวีออนไลน์ได้แล้วนะครับ นี่จะเป็นช่องเจ็ดนะครับ
อย่างไรจะมากี่โมงจะประกาศกี่โมงลุ้นกันต่อค่ะ
กดขยาย
กลุ่มเปราะบางทั่วประเทศยังคงทยอยประเมินก่อนนะคะว่าเฟสแรกการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนตอนนี้ขอนำงบประมาณไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมก่อน
เวลาเราจะเปลี่ยนช่องนะครับก็แตะเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่นะฮะมุมจอนะครับ อ่า
และจากการตรวจสอบเบื้องต้นสำหรับผู้ลงทะเบียน
จอเขาก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้นะครับเราก็มากด ช่องห้านะครับ
หมายถึงที่คุณปู่ส่งให้ทุก
แบบนี้นะครับผม
Ideas for a prototype.